ท่าแรกนะครับเราจะฝึกทรงตัวโดยการกระโดดขึ้นไปบนบอร์ดนะครับเราจะกระโดดให้อยู่ในแนวของน็อต4ตัวนะครับสองข้าง นะครับเหยียบให้มั่นคง กระโดด นะครับเราจะทำอย่างนี้50ครั้งนะครับ ถ้าเราทำได้เราก็ไม่มองบอร์ด นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราทำผิดนะครับถ้าเราเหยียบเอียงไปมันก็จะกระดกนะครับต้องระวังหรือว่าถ้าเราเหยียบ แล้วเลยไปเยอะ มันก็จะล้มไปข้างหน้านะครับ หรือว่าเราเหยียบ น้อยไปมันก็จะพลิกไปข้างหลัง นะครับโอเคลองเอาไปฝึกกันนะครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่2นะครับก็ขึ้นไปเหยียบแล้วปึ๊บ คราวนี้เราฝึกข้อเท้าครับกดหน้ากดหลังกดหน้ากดหลังนะครับถ้ากดหน้ามันเป็นการเลี้ยวซ้ายนะครับกดหลังเป็นการเลี้ยวขวานะครับเวลาบอร์ดมันแล่นนะครับเพราะฉะนั้นเราฝึก กระดกหน้ากระดกหลังก่อนให้ข้อเท้าเราชินครับกดหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับกดหลังเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ให้กระดกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชินนะครับ เวลาขึ้นลงบอร์ดอย่าลืมนะลงขาคู่นะปึ๊บ โอเค basic อันที่3นะครับคราวนี้เราจะกระโดดไปที่ขอบด้านข้างแล้วนะครับ กระโดดพร้อมกันนะใจเย็นนะ ฮึบไปด้านข้างแล้วถ้าเกิดยังไม่ข้างเท่าไหร่เราก็ขยับไปอีกนิดนึง นะครับขยับนิดนึง คราวนี้เราลองโยกครับโดยการกดน้ำหนักฝั่งนี้ ยกขานี้ลอยขึ้นมานิดนึงแล้วเหวี่ยงหัวไหล่ไป ฮึบ นะครับกดฝั่งนี้เหวี่ยงหัวไหล่ฝั่งนี้ฮึบ นะครับกดฝั่งนี้เหวี่ยงฮึบ โอเคอย่างนี้นะครับเราจะทำ บ่อยๆนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับเดินหน้าถอยหลัง ถอยหลัง เดินหน้าฮึบ ฮึบต้องฝึกบ่อยๆนะครับอันนี้ครูก็ยังไม่ชินนะก็ฝึกบ่อยๆเหมือนกันฮึบฮึบเวลาลงฮึบ โอเค คราวนี้อันที่4นะอันนี้ยากขึ้นมาอีกนิดนึงเราจะกด ให้ บอร์ดมันกระดกขึ้นขาเรายังอยู่นะเราจะเอาขานี้เนี่ยค่อยๆกดลงไปฮึบ แล้วก็ลงเหยียบที่เดิม ยกขานี้ขึ้นกระดกสูงๆเลยเหมือนยกล้อเลยแล้วก็เหยียบลงฮึบอยู่ที่เดิมเนาะฮึบช้าๆใจเย็นๆอันนี้ถ้าเป็นพื้นจะยากมากเลยนะอันนี้เป็นหญ้าเทียมมันจะง่ายขึ้นนะครับโอเคกดฮึบสลับใจเย็นๆเหยียบกระดกฮึบ ขาไม่หล่นนะขาไม่ลงพื้นเนาะเหยียบ ยกฮึบ เหยียบยก ฮึบเหยียบ ยก ฮึบเหยียบ โอเค โอเค คราวนี้นะเราจะเหยียบตรงหัวน็อตพอดีเนาะ เพื่อฝึกการไถนะครับ ให้เราเหยียบข้างเดียวแล้วทรงตัว สมมุติเราถนัดขาขวา ให้น้ำหนักตัวเราอยู่ทางซ้ายนิดนึง แล้วเราจะยืนขึ้น ยกขาข้างหนึ่งอย่างนี้นะครับ เราจะงอเข่าตลอดเนาะ งอเข่าตลอด แค่นี้นะครับ แค่นี้ ถ่ายไป ถ่าย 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 งอเข่าตลอด ถ้าเราถนัดข้างนี้ ขาซ้ายนำก็ได้นะครับ งอเข่า แล้วก็ถ่าย ถ่าย ถ่าย ลองทรงตัวดู ยืนเฉยๆอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าเรายืนตรงกลาง มันจะสมดุล แต่ถ้าเกิดครูยืนข้างๆ มันจะเอียงนะครับ ถ้ายืนข้างๆปุ๊บ บอร์ดพลิกเลย ต้องยืนตรงกลางนะครับ ยืนตรงกลาง แล้วลองฝึกถ่ายดูนะครับ โอเค